พี่ครับ อันนี้รถออกกี่โมงครับ
พี่จะไปไหน
ผมจะไปอุทยานเอราวัณครับผม
อ๋อ 5:40
5:40ใช่ไหม
ครับผม
โอเค
ไปค้างนู่นเลย
ใช่ครับจะไปค้างที่นู่นเลย
แล้ว
เย็นวันนี้ผมมาขึ้นรถที่บขส.กาญจนบุรี เพื่อที่จะเดินทางไปยังอุทยานแห่งชาติเอราวัณ ซึ่งรถเที่ยวสุดท้ายจะออกเดินทางในเวลา 17:40 น.ซึ่งแผนในคืนนี้ของผมก็คือการเข้าไปเช่าเต็นท์นอนที่อุทยานและเที่ยวชมน้ำตกในตอนเช้า อยากจะลองไปเล่นน้ำไปดูฝูงปลา เพราะน้ำตกที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องความสวยงาม น้ำที่ใสสะอาดชวนให้หลงไหล ทำให้ผมรู้สึกว่าต้องไปดูให้เห็นกับตาสักครั้ง ดูเหมือนว่าฟ้าฝนในคืนนี้จะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นัก และเป็นเวลาเกือบ2 ชั่วโมง ในที่สุดผมก็เดินทางมาถึงอุทยานในเวลา 19:20 น.
โอเคครับผม
เมื่อผมซึ่งเป็นผู้โดยสารเพียงคนเดียวลงจากรถ สภาพอากาศก็ทวีความรุนแรงขึ้นไปอีกระดับ ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทำให้ผมเริ่มกังวลเรื่องที่นอน ผมตามคุณลุงคนขับรถไปพบเจ้าหน้าที่อุทยาน และได้ทำการเซ็นเอกสาร เพื่อที่จะขอเช่าเต็นท์นอน เจ้าหน้าที่พาผมไปส่งที่จุดกางเต็นท์ซึ่งอยู่ห่างจากที่ทำการไป 300 เมตร ในระหว่างทางเราได้พบกับงูที่กำลังเลื้อยข้ามถนน ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นงูอะไร ที่ลานกางเต็นท์ผมได้มายื่นเอกสารกับเจ้าหน้าที่อีกคนเพื่อรับเต็นท์ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็แนะนำเต็นท์ขนาดเล็กให้กับผม และจุดกางเต็นท์ที่ปลอดภัยจากฝนที่ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดและอาจจะตกไปตลอดทั้งคืน นี่ถือเป็นการกางเต็นท์ครั้งแรกของผม ด้วยความที่ขาดประสบการณ์ เจ้าหน้าที่ก็ได้เข้ามาช่วยผมกางเต็นท์อีกแรง ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่อุทยานที่ได้ดูแลนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดี หลังจากกางเต็นท์และจัดเตรียมสัมภาระเสร็จ ผมก็ได้ไปอาบน้ำและนำแบตเตอรี่ไปชาร์จที่ศาลาอีกหลัง ซึ่งผมต้องเดินฝ่าฝนไปมาอยู่หลายรอบ
เอาละครับขณะนี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับที่อุทยานแห่งชาติเอราวัณนะครับหลังจากที่ผมลงรถบัสนะครับที่พามาณอุทยานนะครับฝนก็ตกลงมาอย่างหนักนะครับลุงคนขับก็พาผมไปเซ็นเอกสารนะครับเพื่อที่จะเช่าเต็นท์นะครับของอุทยาน แล้วก็พอได้เอกสารมานะครับเราก็ต้องเอา บัตรประชาชนนะครับให้เจ้าหน้าที่เก็บเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะ มารับคืนนะครับในตอนที่เราส่งมอบเต็นท์คืนนะครับในวันพรุ่งนี้ไม่เกินเที่ยงนะครับผมหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ใจดีนะครับขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับซ้อนผมมาที่จุดกางเต็นท์นะครับมายื่นเอกสารแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ ให้เต็นท์นะครับให้ อนุมัติเต็นท์เนี่ยเขาก็ใจดีอีกนะครับให้เต็นท์พิเศษมานะเป็นเต็นท์ที่เล็กกว่าเต็นท์ทั่วๆไปนะครับซึ่งผมไม่ต้องเดินฝ่าฝนไปในจุดที่เขามีเต็นท์วางอยู่ริมน้ำนะครับซึ่งมันจะชื้นแฉะใช่ไหม เขาให้เต็นท์มากางเองนะครับสามารถกางในศาลาได้ซึ่งในศาลาก็มีคุณลุงคุณป้านะครับ เขามานอนอยู่แล้วนะครับซึ่งก็ยังมีพื้นที่อยู่นะครับพอมาถึงปุ๊บด้วยความที่ผม ไม่เคยกางเต็นท์มาก่อนเจ้าหน้าที่เขาก็ช่วยกางนะครับกางให้เลยนะครับก็ได้แบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่อุทยาน แห่งชาติเอราวัณจริงๆนะฮะ ที่อนุเคราะห์นะครับขับมอเตอร์ไซค์มาที่จุดกางเต็นท์นะครับจากศูนย์ นะครับจากศูนย์ที่ไปติดต่อตอนแรกก็ประมาณ300เมตรนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะห่างจากจุดชาร์จแบตไปประมาณ100เมตรนะครับต้องเดินฝ่าฝนไปนะครับเป็นโซนทำครัวนะครับตรงนี้ก็เป็นโซนทำครัวนะครับจะเป็นโซน A นะครับตรงนู้นจะเป็นโซน B นะครับจะมีจุด ชาร์จแบตนะครับ ถามว่าวันนี้มีนักท่องเที่ยวเยอะไหมก็มีประมาณ18คนนะครับที่เจ้าหน้าที่อุทยานบอกผมนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันอาทิตย์นะครับ ฝนก็ตกลงมาอย่างไม่หยุดจริงๆนะครับบริเวณโซนอาบน้ำห้องน้ำจะอยู่ทางซ้ายมือของผมนะครับซึ่งห้องน้ำก็สะอาดดีครับน้ำไม่เย็นมากนะครับกำลังพอดีพอดีครับ พรุ่งนี้ต้องมาลุ้นว่าสภาพน้ำจะเป็นอย่างไรนะครับเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าฝนตกแบบนี้ มีโอกาสที่น้ำจะขุ่นนะครับน้ำขุ่นก็คือเล่นน้ำไม่ได้นะครับ ก็จะไม่ได้ภาพสวยๆนั่นเองนะครับก็ต้องมารอลุ้นนะครับโอเค สำหรับคืนนี้นะครับคงต้อง ฝันดีครับผมพรุ่งนี้เจอกัน2 โมงเช้าครับผม
หลังจากผ่านค่ำคืนพายุฝน ผมตื่นมาพบกับข่าวร้าย เมื่อทางอุทยานประกาศงดเล่นน้ำตกทุกชั้น ผมออกจากเต็นท์มาดูวิวหมอกของฟ้าหลังฝนที่กำลังพัดผ่านไปอย่างช้าๆ ณ บริเวณลานกางเต็นท์โซนริมน้ำ ผมเริ่มคิดว่าผมควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ และผมก็ฉุกคิดได้ว่าถึงแม้จะไม่สามารถลงเล่นน้ำได้ แต่ก็ไม่ใช่ข้ออ้างที่จะยอมกลับไปง่ายๆ ทั้งที่เดินทางมาไกลขนาดนี้ การจะออกจากลานกางเต็นท์เพื่อไปยังทางขึ้นน้ำตกจะต้องผ่านสะพานซึ่งมีน้ำไหลค่อนข้างเชี่ยว ทำเอาผมหวั่นใจอยู่ไม่น้อย
ก็ทางอุทยานนะครับ ก็ประกาศแจ้งลงในเพจ นะครับ เมื่อเช้านี้ว่า งดเล่นน้ำทุกชั้นนะครับผม นะผมก็ไม่ได้กะจะเล่นหรอกนะกะจะไปเก็บภาพเฉยๆนะครับ พอโดนแบบนี้ก็ นะฮะวันก่อนๆนี้ไม่ตกเลยนะ มาตกเมื่อคืนนะครับ ตกทางต้นน้ำด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินไปที่น้ำตกนะครับ ใจหนึ่งนะครับ ผมก็คิดอยู่ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะฮะ แต่ ไหนๆก็มาที่นี่ทั้งทีแล้วนะครับ ก็ไป พิชิตชั้น7สักครั้งก็ยังดีครับผม แล้วก็ ภาคต่อไปนะครับ โอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวต้องได้มา อีกรอบแน่นอนครับ ก็อยากมาเห็นตอนน้ำใสๆมีปลานะครับ แต่ตอนนี้คือน้ำแดงแล้วก็น้ำไหลเชี่ยวมากนะครับ เมื่อกี้เดินข้ามสะพานมาก็ ลื่นนะครับ ต้องจับ ที่กั้นนะครับ อันตรายนะครับผม โอเค
ขณะที่ผมเดินอยู่ก็ได้มีคนใจดีเรียกให้ผมติดรถไปลงใกล้ๆทางขึ้นน้ำตก น้ำที่เคยเป็นสีเขียวมรกตมีฝูงปลาแหวกว่ายในตอนนี้ได้กลายเป็นน้ำที่ไหลเชี่ยวสีแดงขุ่นและมีกลิ่น แม้จะดูน่าเสียดายแต่สภาพน้ำตกแบบนี้คงไม่ใช่สิ่งที่จะเห็นกันได้บ่อยๆของที่นี่ดังนั้นผมจึงตัดสินใจที่จะก้าวต่อไปเพื่อมุ่งสู่ชั้น7อุทยานแห่งชาติเอราวัณ
เอาละครับขณะนี้ก็เป็นเวลา 9:40 น.แล้วนะครับ ผมก็กำลังมุ่งหน้าขึ้นสู่น้ำตกชั้นที่ 4 นะครับ ซึ่งต้องขึ้นบันไดไปพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ตามกำหนดการครับ ผมต้องเดินทางกลับจากอุทยานเอราวัณนะครับ ในเวลาเที่ยงตรงนะครับ ก็เชื่อว่าทันเวลาแน่นอนครับผม เพราะยังไงวันนี้เราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เล่นน้ำอยู่แล้วนะฮะ จริงๆแล้วการแต่งตัวของผมเนี่ยก็เป็นสไตล์แบบพร้อมลงเล่นน้ำนะครับ น้ำมีกลิ่นด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะ เหมือนน้ำคลองทีเดียวนะฮะ เห็นบันไดแล้วก็เหนื่อยนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้าสู่ชั้นที่5นะครับผม ทางที่ขึ้นมาตะกี้ก็ถือว่าชันมากครับเหมือนกับขึ้นเขาลงเขานะครับผม แล้วตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะครับข้างหลังนะ เชี่ยวมากนะครับผม โอเค ต้องขึ้นบันไดอีกแล้วนะครับ
การเดินทางของผมอาจจะดูธรรมดาในสายตาคนทั่วไป แต่สำหรับผมนั้น นี่คือความท้าทายและความภาคภูมิใจที่ครั้งหนึ่งในชีวิต ผมได้ลุกออกจากหน้าคอม ออกจากวิถีชีวิตเดิมๆ ที่ผมทำได้แค่นั่งหลับตาฟังเพลง แล้วจินตนาการถึงการผจญภัยอันยิ่งใหญ่ของตัวเอง และในช่วงเวลานี้ ผมได้ก้าวออกมาจากจุดนั้นแล้ว แรงบันดาลใจที่ได้รับการส่งต่อผมเองก็อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครสักคน คนที่มีความฝันเช่นเดียวกับผม ความฝันที่อยากเดินทางไปยังสถานที่อันไม่คุ้นเคย ในวันที่เรายังมีพลังใจและพลังกายที่จะออกเดินทาง เวลาชีวิตของคนมีจำกัด เราทุกคนล้วนมีเส้นทางของตัวเอง และนี่คือเส้นทางของผม ออกเดินทางเพราะคาใจ
โอเคและนี่ก็คือน้ำตกเอราวัณ ชั้น7นะครับที่ก็มาพิชิตเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเราก็ต้องกลับลงไปแล้วครับผมนี่ก็เป็นเวลาเที่ยงนะครับผมเกือบจะเที่ยงแล้วนะ
ผมนั่งมองน้ำตกขนาดใหญ่ที่อยู่เบื้องหน้า ความรู้สึกของผมตอนนี้ นอกจากจะประทับใจในภาพที่เห็นแล้ว ก็ยังรู้สึกเหมือนได้อาบน้ำไปพร้อมกัน แม้ผมจะพลาดรถรอบเที่ยง แต่ก็ยังมีเที่ยวเวลาบ่ายสอง ซึ่งผมจำเป็นที่จะต้องไปให้ทัน เมื่อผมลงมาถึงน้ำตกชั้นหนึ่ง ผมรีบเข้าไปซื้อน้ำดื่มในทันที ด้วยความกระหายอย่างที่สุด เนื่องจากผมไม่ได้กินมื้อเช้า และไม่ได้เตรียมพร้อมมากพอก่อนที่จะขึ้นไป ผมรีบไปนั่งรถกอล์ฟที่จอดรอนักท่องเที่ยวอยู่ใกล้ๆกลับไปที่ทางเข้าจุดกางเต็นท์ และผมก็กะเวลาพลาดอีกครั้ง หลังจากอาบน้ำผมพยายามรีบเก็บเต็นท์ แต่ดูเหมือนว่าการเก็บเต็นท์จะไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คิด ในช่วงเวลาเร่งรีบ ผมได้เก็บกล้องและรีบออกจากลานกางเต็นท์โดยเร็วที่สุด โชคดีที่มีเจ้าหน้าที่อุทยานขับรถผ่านมา ผมจึงโบกรถและขอให้ไปส่งณที่ทำการอุทยาน เพื่อรับบัตรประชาชนคืน และปั๊มตาอุทยาน ขณะที่ไปถึง รถที่ผมจะต้องขึ้น ซึ่งมีนักท่องเที่ยวเต็มคันรถ ก็กำลังเคลื่อนตัวออกไปพอดี แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดี ผมได้เจ้าหน้าที่อุทยานขับรถพาผมไปดักหน้ารถบัสทันเวลาพอดี
จอดบ้านฝรั่งนะครับบ้านฝรั่ง
อ๋อเขาจะจอดรถตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ
เหตุที่ผมจะพลาดรถเที่ยวนี้ไม่ได้ เพราะปลายทางของผมในคืนนี้ก็คือสะพานมอญสังขละบุรี พบกันใหม่คลิปหน้ากับมิตรภาพดีๆที่สะพานมอญสังขละบุรี